จ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้พวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาชมบรรยากาศอยู่ท่งไฮ่ท่งนาเด้อค่ะเด้อ หลังจากที่เกี่ยวข้าวออกแล้วเนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ แม่บ้านสิพาไปเบิ่งพ่อบ้านลาวปลูกอีหยังง้อมงอง้อมงออยู่พุ้นพ่อแม่พี่น้อง ง้อมงอง้อมงออยู่พุ้น ลาวปลูกอีหยังเนาะนี่เนาะ แม่บ้านสิพาไปเบิ่งเด้อค่ะเด้อ อันนี้ลาวก็ได้กล้าในแตงโมไว้เนาะค่ะเนาะ พ่อบ้านลาวกล้าในแตงโมไว้เนาะค่ะเนาะ ลาวมีโครงการว่าสิปลูกแตงโมไว้แต่กินเนาะค่ะ ก็บ่ปลูกหลายดอกพ่อแม่พี่น้อง บรรยากาศอยู่ทุ่งนามื้อนี้ดีดีเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้วันจันทร์พ่อแม่พี่น้อง นึกว่าแม่นฝนสิตกเนาะค่ะเนาะ มื้อวานเนาะ นึกว่าแม่นฝนสิตก 6 โมงเช้าเด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้อง 6 โมงเช้า ก็สมชื่อแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ครอบครัวอีสานนอนนาเต ตื่นขึ้นมาก็สิเห็นแต่นาเด้พ่อแม่พี่น้อง <laughs> ตื่นขึ้นมาก็สิเห็นแต่ไฮ่แต่นานี่แหละค่ะ เป็นไดแน่เนาะ บ้านพ่อแม่พี่น้องแล้วข้าวแล้วน้ำเบิดไปเนาะค่ะ แม่บ้านก็แล้วเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็ไคอยู่จ้า ปีนี้ก็ได้ข้าวก็หมานอยู่เนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็บ่หลุดก็ปีกายอยู่ค่ะ ซาวไฮ่ซาวนาเฮา แล้วข้าวแล้วน้ำก็สิแม่นขึ้นไฮ่เนาะค่ะบัดนี้ น้อยก็ตัดอ้อยปลูกอ้อยต่อพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งกันนะพ่อบ้านลาวปลูกอีหยังเนาะ บรรยากาศดีดีเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศดีจังเลย เด็กน้อยอยู่สองคนหนึ่งก็แซวแซวพ่อแม่พี่น้อง พากันแต่งตัวกินข้าวไปโรงเรียน
ครับ
ปลูกอีหยังเนาะพ่อใหญ่
ครับพี่น้อง ปลูกข้าวโพดไว้ได้กินตัว
<laughs> รออันชมตอนต่อไปเด้อพ่อแม่พี่น้อง สิเป็นจั่งใด <laughs> ปลูกถ่าฝนเนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ แต่ว่าดินก็ซุ่มอยู่ค่ะ
ปลูกข้าวโพดไว้ถ้ากิน
ดินก็ซุ่มอยู่เนาะค่ะเนาะ ตื่นขึ้นมาก็สิเห็นแต่ทุ่งไร่ทุ่งนานี่ล่ะพ่อแม่พี่น้อง
ต้องเฮ็ดหลายๆอย่างตัวอยู่บ้าน
ปลูกไว้พอได้กินเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ออกกำลังกายยามมื้อเช้า แต่ว่ามันสิเกิดบ่
เกิด เกิดคือเก่าน่ะ ดินซุ่มอยู่เนาะ แต่เพิ่นนั่นเอาลงเครื่องปลูกอ้อย ยามปลูกอ้อยก็ยังเกิดเนาะ
อันนั้นเฮ็ดเล่นเนาะ
<laughs> เจ้าก็จะเฮ็ดอีหลีตัว พ่อบ้านว่าเฮ็ดอีหลีบ่เกิดพ่อแม่พี่น้อง แม่บ้านก็เลยบอกลาวว่าจะเฮ็ดอีหลีตัว จั่งค่อยสิเกิด
อันนั้นเอาเทลงในเครื่องปลูกอ้อยซื่อ
อีหลีเด้เนาะพ่อแม่พี่น้อง อีหยังเฮาปลูกอีหลีก็บ่ค่อยได้ดอก เวลาเฮาเฮ็ดเล่นๆบ่ได้ เจ้าว่าเฮ็ดเล่นๆเป็นใดบุล่ะเนาะบัดนี้ เราปลูกในข้าวโพดเนาะพ่อแม่พี่น้อง
นี่หน่อยนี่ล่ะ มีร่อง โอ้ย บ่วางขายดอก ไว้จะกินดอก
ปลูกไว้แต่กินนี่แหละ เด็กน้อยกำลังเอาอ่อนควายออกคอกเนาะค่ะเนาะก่อนไปโรงเรียน พากันเอาควายออกคอกก่อนไปโรงเรียน มื้อนี้ก็วันจันทร์เนาะค่ะ อากาศดีดีเนาะค่ะเนาะสิหนาวก็บ่หนาว สิร้อนก็บ่ร้อนพอดีเลย เด็กน้อยก็ได้เอาควายออกคอกก่อนไปโรงเรียน กินหญ้าแต่เช้าเนาะค่ะเนาะจักหน่อย5 โมงเช้าก็สิได้เอาเข้านอนเว้น นี่กล้ามาผูกนี่ ให้ถึงกูแท้แมน เอาหนาน้อยแล่นนี่หยังหนาน้อยแล่นดองดองแต่ว่า
สวัสดีครับ พี่ห้องอีซอยมึงสิไปกินมันยังไง แม่ แม่มึงจ้องแกดิ เฮ้ย
ปองแรงปองแรงเอากินกินจักหน่อยได้เข้าคอกนอนเว้น
บักขี้ดื้อบักขี้ดื้อมึงร้อนตัว นั่นแม่
บรรยากาศที่ทุ่งนาเนาะค่ะเนาะ ชีวิตประจำวันเด็กน้อยก่อนที่ไปโรงเรียนก็เอาควายออกล่ามก่อนเนาะค่ะ ก่อนไปโรงเรียน พ่อบ้านแล้วก็ปลูกง้อง้อง้ออยู่พุ่นพ่อแม่พี่น้อง จ้า พวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาก็กราบขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเด้อค่ะเด้อ ที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจพวกเฮาเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้แม่บ้านก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้กันเด้อค่ะเด้อ คลิปหน้าจั่งมาพ้อกันใหม่เนาะค่ะ พวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนา ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนร่างกายสุขภาพแข็งแรง ร่ำๆรวยๆกันทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเนาะค่ะเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ สู้ไปนำกันเด้อค่ะเด้อ พ่อแม่พี่น้อง พวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนค่ะ มื้อนี้แม่บ้านก็สิได้กล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ